สวัสดีครับ ผมนายธนพัฒน์ลาวันครับ
ดิฉันนางสาวเสือทิพย์เขียวน้อยค่ะ สิ่งประดิษฐ์ที่พวกเราทำชื่อว่าสมาร์ทฟาร์มกระบองเพชรค่ะ กลุ่มเรื่องที่พวกเราลงแข่งขันนะคะ ระดับอาชีวศึกษา กลุ่มพลังงาน วัสดุ และเคมีชีวภาพค่ะ ต่อมาที่มานะคะ เนื่องจากสภาพอากาศค่อนข้างมีอาการแปรปรวน และรวมถึงความชื้นของดิน จึงส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ สัตว์ สิ่งแวดล้อม รวมถึงพืชค่ะ
แต่ข้อจำกัดของพืชคือไม่สามารถเลือกสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมได้ เพื่อควบคุมสภาพแวดล้อมนั้นจึงพัฒนาการปลูกสู่ระบบโรงเรือน แต่ปัญหาการปลูกกระบองเพชรในโรงเรือนก็ยังไม่หมด เนื่องจากเราได้นำสายพันธุ์กระบองเพชรต่างๆมาอยู่รวมกัน ทำให้เกิดโรคในกระบองเพชรมากมาย เช่น โรคเพลี้ยหอย โรคราสนิม เป็นต้น หากเราไม่รดปุ๋ยชีวภัณฑ์หรือปุ๋ยเคมีก็ทำให้เกิดปัญหาโรคต่างๆได้ ซึ่งเราก็ต้องพ่วงกับการรดน้ำ เพราะต้องรดน้ำเปิดหน้าดินก่อนถึงจะรดปุ๋ยได้ เวลาเรารดน้ำไม่สามารถรู้ได้เลยว่าตอนนี้ดินมีความชื้นหรือไม่ เนื่องจากกระบองเพชรที่ต้องการน้ำต้องให้ดินแห้งสนิท เพราะหากดินมีความชื้นอยู่เมื่อรดน้ำไปอาจทำให้รากเน่าได้ เพราะกระบองเพชรอิ่มน้ำอยู่แล้ว
คุณสมบัตินะคะ สมาร์ทฟาร์มกระบองเพชรของเรา เราได้สร้างสมาร์ทฟาร์มที่ใช้พลังงานทดแทนจากแสงอาทิตย์ค่ะ โดยใช้โซลาร์เซลล์ค่ะ และหากวันนั้นไม่มีแสงแดด เราสามารถใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์จากไฟบ้านได้ค่ะ
ครับสำหรับตัวลูกนะครับ เป็นตัวที่ต่อแยกมาจากตัว controller ตัวแม่นะครับ โดยใช้การต่อสายแบบ อาร์ เอส สี่แปดห้า ครับ สามารถต่อสายได้ไกลสุด หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรครับ ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานกับระบบสมาร์ทฟาร์มครับผม โดยในตัวลูกนะครับ สามารถควบคุม ball valve ได้ สี่ ตัวนะครับผมมีรีเลย์ สี่ ตัวอยู่ในชุดนี้นะครับ และมีระบบเซ็นเซอร์ตรวจวัดความชื้นดินนะครับ และสามารถโชว์ขึ้นจอได้ครับผม ครับลักษณะเด่นข้อที่หนึ่งของสมาร์ทฟาร์มนะครับ คือโดยปกติแล้วสมาร์ทฟาร์มส่วนใหญ่นะครับ จะต้อง control ผ่านหน้าตู้เท่านั้นนะครับผม ซึ่งมันไม่สะดวกต่อการใช้งานครับผม แต่สมาร์ทฟาร์มเรานะครับ สามารถสั่งการผ่านระบบ LoRa ได้ครับผม โดยระบบ LoRa ของเรานะครับ จะสามารถสั่งการได้ในรัศมีต่ำๆ สองถึงห้า กิโลเมตรครับ และสามารถสั่งการผ่านระบบ Wi-Fi ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้ครับผม ครับข้อที่สองนะครับ ตัวสมาร์ทฟาร์มแล้วนะครับ สามารถใช้ไฟได้ สอง ระบบนะครับ นั่นคือ หนึ่ง คือระบบไฟจากโซลาร์เซลล์ครับผม สอง คือระบบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับหรือไฟบ้านครับผม โดยระบบ สอง ระบบนี้เราทำมาป้องกันสมาร์ทฟาร์มขัดข้องครับ เช่น ตัวโซลาร์เซลล์มีปัญหาเราสามารถเลือกเป็นตัวไฟบ้านเพื่อใช้งานได้ต่อครับผม
การนำไปใช้ประโยชน์ ระบบสมาร์ทฟาร์มของเราสามารถไปประยุกต์ใช้กับฟาร์มอื่นๆได้ เช่น ฟาร์มเห็ด ฟาร์มผักออร์แกนิก และฟาร์มอื่นๆอีกมากมายได้เป็นต้นค่ะ